อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิอ้าวเที่ยวหาเรื่องของเราในรอบนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวแถมจะพาไปทำกิจกรรมนั่นคือการสวดมนต์อ้าวอย่าเพิ่งตกใจการสวดมนต์ของเที่ยวหาเรื่องของเราต้องไม่ธรรมดาครับแล้ววันนี้ผมนัดกับแขกรับเชิญของเรานั่นคืออาจารย์กระตาชินบัญชรเจ้าเก่าของเราซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เรานะฮะพาไปสวดมนต์บนฟ้ารอบนี้บอกเลยครั้งแรกแถมยังเต็มด้วยกิจกรรมในครั้งนี้คนมาร่วมกันเยอะมากมีแคมเปญว่ามงคลบนฟากฟ้ารับพลังบวกเนี่ยเดี๋ยวไปดูครับว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงซึ่งบอกแล้วว่าเที่ยวเรื่องของเราไม่ธรรมดาพร้อมยังฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย อาจารย์
สวัสดีครับ
มาเจออาจารย์อีกแล้ววันนี้โอ้โห
ครับพี่เดี่ยวเที่ยวหาเรื่องกันวันนี้หาเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยการบินรับมงคลบนฟากฟ้า
โอ้
ใกล้ชิดเทวดาขั้นสุด
ที่บอกครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยอาจารย์
ครั้งนี้ครั้งแรกไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียวในโลกด้วย
โอ้ เฮ้ย
CNN
ครับ
ก็เอาข่าวนี้ไปออกแล้วก็สถานีวิทยุของเยอรมันนี่มาสัมภาษณ์เลย
โอ้ยคอนเซ็ปต์นี้อาจารย์ไปได้ยังไงมาอาจารย์
เล่น จริงๆต้องขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ ให้เรามาเป็นตัวแทนในการพาชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติไปรับพลังบวกกับการบินไทยแล้วก็ต้องขอบคุณ
อืม อืม
พี่หนุ่มนะครับแล้วก็ผู้บริหารของการบินไทยรวมไปถึงครอบครัวการบินไทยทุกคนนะฮะที่คิดแคมเปญนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็ให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยต้องขอบคุณที่สุดก็คือผู้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยคุณได้ส่งพลังใจ กำลังใจ ให้กับครอบครัวของไทยอินเตอร์คือการบินไทยด้วยเห็นไหมฮะทั้งลูกเรือ
อ๋อครับ อือฮึ
air crew
ครับ
สจ๊วตแอร์โฮสเตสแล้วก็นักบินกัปตันด้วยรวมไปถึงผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่บนพื้นดินด้วย
อืม
คือถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กับการทำกิจกรรมดีๆ
ครับ
ที่เกิดขึ้น
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ที่ผมได้มานะฮะประชาชนหรือว่าคนที่จะเข้ามาร่วมเต็มไปหมดเลยเนี่ยอาจารย์คอยดูข้างหลังนี่ให้ดูบรรยากาศนี่
ได้ไม่เยอะครับเยอะครับอันนี้เยอะมากอันนี้เรา
เนี่ยเยอะมากครับอาจารย์ ซึ่งถือว่าตอนนี้คนก็เริ่มที่เขาเรียกว่ามาเช็คอินกันก่อน
ใช
ถูกไหม่ฮะบรรยากาศตอนนี้
ก็เรียกว่า4วัน300กว่าคน Business Class นี่ 4-6 ชั่วโมงเต็มเลย
โอ้เต็มเลยอาจารย์ แล้วก่อนที่เราจะขึ้นไปอาจารย์ขอหน่อยวันนี้เราต้องบินทั้งหมดกี่ที่กี่จังหวัดครับอาจารย์
วันนี้เราจะบินทั้งหมด99วัดนะครับแล้วก็บินประมาณ30กว่าจังหวัด
ครับ
นะครับจริงๆถ้านับแล้วเกิน99วัดแต่วัดที่สำคัญสำคัญก็99วัด
โอ้โห
นะครับ
มงคลมากๆ
แล้วบทสวดสำคัญก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและก็บารมี30ทัศครับ
เราจะอยู่กันบนเครื่องกี่ชั่วโมงอาจารย์
เราอยู่บนเครื่องประมาณ3ชั่วโมงโดยได้รับพลังจากอายตนะทั้ง6
อ๋อ
รูปรสก็คือรสชาติของอาหารที่เรารังสรรค์ขึ้นมาเป็นพิเศษ
อ่า
บางเมนูนี่เป็นเมนูแรกที่ทำขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อยากจะขึ้นไวๆเดี๋ยวเราใกล้ถึงเวลานะอาจารย์
เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราขึ้นไปด้วยกัน
แล้วเดี๋ยวเราไปร่วมไปทำพิธีด้วยกันและไปดูบรรยากาศที่ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยแล้วอาจารย์บอกเป็นครั้งแรกของโลกเลยที่เราได้บินงั้นเดี๋ยวไปครับอ่ะ
ครับเรียนเชิญได้ครับ
In the cabin and lavatories.
ตอนนี้นะเราก็ผ่านกระบวนการในการ
Also, tampering with or disabling smoke detectors in the lavatories is strictly prohibited.
ตรวจสัมภาระตรวจ อุปกรณ์ ทำตามปกติแล้ววันนี้ เป็นครั้งแรกที่ เราได้นั่งการบินไทยซึ่งผมบอกว่าผมไม่ได้นั่งการบินไทยนานมากตั้งแต่ที่เราเจอช่วงโควิดและนี่ครับ
ในกรณีฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ
เที่ยวบินวันนี้
In case of an emergency, the oxygen mask will be released automatically.
TG 8999 เลขนี้เลย
กระตุกสายเพื่อให้ระบบออกซิเจนทำงาน
เดี๋ยวเอาไปแทง
หลังจากที่เราไม่ได้รับประทานอาหารลิ้มรสกลิ่นสีเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเข้าสู่พิธีการนั่นก็คือการสวดมนต์มงคลบนฟากฟ้าและนี่ฮะที่อาจารย์คาถานะครับก็จะมีในเรื่องของหนังสือสวดมนต์เตรียมไว้ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมหรือเข้ามาร่วมที่จะทำสวดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการสวดบนฟ้าอย่างที่บอกนะครับ นี่ฮะบรรยากาศเนี่ยตอนนี้อาจารย์คาถานะครับกำลังจะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับว่าการสวดมนต์บนฟากฟ้าที่ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงเราชมกันเลยครับ
ทศะหรือทัศะก็คือ10บารมีทั้ง10และ30เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยา สันดานบาปทั้งชายหญิง ขอโมทนาบุญกับทุกท่านและขอทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะโมพุทธายะกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
กระผมในนามของบริษัทการบินไทย เอื้องหลวงและผู้บริหารทุกท่านขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบพระคุณครับ
อาจารย์ครับโหเรียบร้อย กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เราขึ้นไปบนฟ้าสวดมนต์
พี่เดี่ยวเป็นไง3 ชั่วโมงแป๊บเดียวเอง
ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยครับอาจารย์
แล้ว รู้สึกดีไหมมันคือแบบ
เออ แป๊บเดียวอะ
ทุกผู้โดยสารทุกคน happy มาก
ยิ้มออกมากันหมดเลยอาจารย์
นะครับก็ต้องขออนุญาตโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมใน flight ประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะครับ
ครับผม อ่า ครับ
TG 8999 เราจะกลับมาพบกันใหม่ใน flight ประวัติศาสตร์เช่นกัน
มีเหรออาจารย์
แล้วก็เป็น flight แรกของปี
ครับ
บินรับแสงสุริยะแรกแห่งปี 1 มกราคม
ไอ้ยา
นะครับ ติดตามได้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจมา
ครับ
แม้ไม่ได้ร่วมบินกับเรา แต่ส่งกำลังใจมาให้เรากับครอบครัวสำนักข่าวไทย แล้วก็ MCOT แล้วก็BACKbone แล้วก็พี่เดี่ยวเที่ยวหาเรื่องนะครับ
ครับอาจารย์
ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านและโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขไปกับเราครับ
อ้าว เฮงเฮง
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ถ้างั้นวันนี้ก็เที่ยวหาเรื่องของเราก็จบกระบวนการที่บอกว่าประเทศไทยเพิ่งจะมีแบบนี้แค่ครั้งแรกนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์เขาบอกว่าจะมีอีกถ้าไงครับอย่าลืมรีบจองกันเพราะเห็นบอกว่าเริ่มจะเต็มแล้วนะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ Business Class เต็มแล้วนะครับ
ไวมากถ้าอย่างนั้นนะครับรีบจองเลยถ้าไงฝากติดตามเที่ยวหาเรื่องว่ารอบหน้าเราจะไปไหนแล้วจะไปกับอาจารย์ไปหาเรื่องอะไรกันต่อเดี๋ยวรอติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับผม
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์รอบหน้าผมไปด้วยนะ
ไปเลยมาด้วยกันเลยครับสวัสดีครับ
โอเคไปแล้วครับ